ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครตามข่าวสงครามยูเครน จะรู้สึกเลยว่ามันเริ่มไม่เหมือนเดิมละ จากตอนแรกที่ยุโรปทั้งทวีปเหมือนรวมใจกันต้านรัสเซียเต็มที่ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าหลายประเทศเริ่มเงียบ บางประเทศเริ่มถอนเงินช่วย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ อเมริกากลับขายอาวุธได้มากขึ้น ฟินแลนด์กับสวีเดนที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิก NATO ใหม่ๆ ก็แห่กันไปสั่งอาวุธจากบริษัทอเมริกัน โปแลนด์ก็เริ่มพูดถึงการตั้งแนวโดรนป้องกันตัวเอง ส่วนอังกฤษก็ลงทุนอีกหลายร้อยล้านปอนด์ผลิตโดรนไปช่วยยูเครน ฟังดูเหมือน NATO แข็งแกร่งใช่ไหมครับ แต่พอขุดลึกๆแล้วมันมีคำถามใหญ่ตามมาเลยว่า ยุโรปกำลังช่วยยูเครนจริง ๆ หรือแค่กลัวรัสเซียจนต้องพึ่งอเมริกา แล้วในอีกมุมหนึ่งสหรัฐกำลังใช้สงครามนี้ทำกำไรทางเศรษฐกิจหรือเปล่า เพราะว่าถ้าดูตัวเลขกำไรบริษัทอาวุธของสหรัฐในปีนี้ โอ้โห เพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนนะครับ วันนี้เราจะคุยกันให้ลึกว่าสงครามยูเครนตอนนี้มันกลายเป็นตลาดทองคำของอเมริกา แล้วยุโรปที่เคยเป็นพันธมิตรเหนียวแน่นกำลังเริ่มแตกเสียงกันจริงไหม ผมจะพาไปดูทั้งมุมข่าวจริง ข้อมูลทางเศรษฐกิจ และวิเคราะห์เกมการเมืองเบื้องหลัง ว่าใครกันแน่ที่รวยขึ้นจากสงครามนี้ครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่องเงิน เรื่องอาวุธ หรือเรื่องว่าใครรวยจากสงคราม ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมของสนามรบตอนนี้ก่อนครับ เพราะแม้สงครามยูเครนจะผ่านมามากกว่า สอง ปีแล้ว แต่ทุกวันนี้มันยังไม่จบเลย ในช่วงต้นตุลาคมที่ผ่านมา รัสเซียเพิ่มการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก โดยเฉพาะโดรน และระเบิดลอยตัวที่ใช้ถล่มโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยูเครน ล่าสุดมีรายงานจาก เอ พี News บอกว่า มีการโจมตีโรงพยาบาลในเมืองคาคิฟ ผู้ป่วยต้องอพยพกลางดึก บางส่วนบาดเจ็บ และในเมืองหลวงเคียฟเอง ก็มีไฟดับเป็นวงกว้าง หลังจากขีปนาวุธรัสเซียโจมตีโครงข่ายพลังงาน ตอนนี้ยูเครนเรียกได้ว่าอยู่ในโหมดป้องกันล้วนๆ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนที่โดรนรัสเซียบินเข้ามาแทบทุกวัน ฝั่งยูเครนก็ไม่ได้นิ่งนะครับ พวกเขาตั้งหน่วยเฮลิคอปเตอร์ใหม่ เพื่อสกัดโดรนโดยเฉพาะ พยายามสร้างระบบป้องกันทางอากาศภายในประเทศ แต่ปัญหาคือกระสุนเริ่มขาด แล้วเครื่องบินรบที่ได้รับสัญญาไว้ยังมาไม่ครบ พูดง่ายๆ คือ ยูเครนยังสู้ได้ แต่เริ่มอ่อนแรง เพราะการสนับสนุนจากตะวันตกลดลง สถาบันวิจัย Kiel Institute ในเยอรมนีรายงานว่า ความช่วยเหลือทางทหารจากยุโรปและอเมริกาในไตรมาสล่าสุด ลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว หลายประเทศยุโรปเริ่มเบรกงบช่วย เพราะงบประมาณในประเทศตัวเองก็เริ่มตึง แล้วก็มีปัญหาการเมืองภายใน โดยเฉพาะประเทศที่ต้องเลือกตั้งในปีนี้ แต่ในขณะที่เงินช่วยลด กลับมีอีกกระแสที่สวนทางครับ คือกระแสสั่งซื้ออาวุธจากอเมริกาที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ฟินแลนด์กับสวีเดน ซึ่งเพิ่งเข้าเป็นสมาชิก NATO ใหม่ สั่งซื้ออาวุธล็อตใหญ่จากสหรัฐ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า พี ยู อาร์ แอล หรือ Prioritized Ukraine Requirements List พูดง่ายๆคือ อเมริกาเปิด list ว่าอาวุธแบบไหนที่ยูเครนต้องการด่วน แล้วให้ประเทศใน NATO เลือกซื้อจากบริษัทอเมริกัน จากนั้นค่อยส่งต่อให้ยูเครนอีกที ผลคือบริษัทอเมริกันได้ยอดขายเพิ่ม ยูเครนได้ของจริง ยุโรปดูเหมือนช่วยสงครามได้ต่อ แต่สุดท้ายเงินก็ยังไหลกลับไปอเมริกาอยู่ดี มันเลยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า นี่เรากำลังเห็นสงครามที่อเมริกาได้กำไร มากกว่าที่ยูเครนได้ชัยชนะหรือเปล่า และที่น่าสนใจคือ ฝั่งรัสเซียก็รู้เกมนี้ครับ รัสเซียเลยพยายามลากสงครามให้นานที่สุด เพราะยิ่งนาน ยุโรปก็ยิ่งแตกเสียง ยิ่งนาน อเมริกาก็ยิ่งถูกวิจารณ์ว่าใช้สงครามนี้ทำมาหากิน ตอนนี้หลายประเทศเริ่มพูดกันตรงๆแล้วครับว่า สงครามยูเครนไม่ได้เป็นเรื่องของยูเครนอีกต่อไป แต่มันคือสมรภูมิที่สะท้อนพลังระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย และยุโรปกำลังกลายเป็นคนกลางที่ต้องจ่ายราคา
พอพูดถึงคำว่าสงคราม คนส่วนใหญ่จะนึกถึงความสูญเสีย แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง ทุกสงครามมันก็มีคนได้กำไรเสมอครับ แล้วสงครามยูเครนรอบนี้ คนที่ได้กำไรเยอะสุด ไม่ใช่ยูเครน ไม่ใช่รัสเซีย แต่คือสหรัฐอเมริกาครับ มาดูตัวเลขกันก่อน บริษัทอุตสาหกรรมอาวุธรายใหญ่ของอเมริกาอย่าง Lockheed Martin Raytheon Northrop Grumman และ General Dynamics รายงานผลประกอบการครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ว่ากำไรเพิ่มขึ้นเฉลี่ยกว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน โดยเฉพาะ Lockheed Martin ที่ผลิตจรวด HIMARS และ เอฟ สิบหก ซึ่งกลายเป็นของร้อนที่ยูเครนและประเทศยุโรปแย่งกันซื้อ Raytheon เองก็ได้กำไรจากการขายระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot ที่ตอนนี้กลายเป็นของขาดตลาดในยุโรป แล้วเงินพวกนี้มาจากไหนครับ ก็จากงบประมาณป้องกันประเทศของยุโรปที่เพิ่มขึ้นทุกปี แค่ปีนี้ปีเดียว ยุโรปเพิ่มงบด้านความมั่นคงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านยูโร มากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยนะครับ แต่ปัญหาคือยุโรปผลิตอาวุธเองไม่พอ โรงงานบางประเทศอย่างเยอรมนีหรือฝรั่งเศส ผลิตช้ากว่าความต้องการมาก พวกเขาเลยต้องนำเข้าจากอเมริกาแทน นั่นแปลว่าเงินภาษีของยุโรปจำนวนมหาศาล ไหลกลับไปเข้ากระเป๋าบริษัทอเมริกันเกือบหมด
และอย่าลืมครับว่า พอมีสงครามราคาน้ำมันและก๊าซก็ผันผวน ใครคือผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดที่เข้ามาแทนรัสเซีย ใช่ครับ สหรัฐอเมริกาอีกนั่นแหละ หลังยุโรปแบนพลังงานรัสเซีย สหรัฐกลายเป็นผู้ส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติเหลว ไปยุโรปอันดับหนึ่งของโลก แถมราคาขายยังสูงขึ้นเกือบเท่าตัวจากก่อนสงคราม บลูมเบิร์กถึงกับใช้คำว่า America's War Dividend เงินปันผลจากสงครามยูเครน คืออเมริกาไม่ได้ลงรบเอง แต่ได้เงินจากสองทาง หนึ่ง คือขายอาวุธ สอง คือขายพลังงาน ขณะที่ยุโรปต้องจ่ายทั้งสองอย่าง จ่ายเพื่อป้องกันตัวเอง และจ่ายเพื่อไม่ให้พึ่งรัสเซีย เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดภาพที่ดูย้อนแย้งมากครับ ยูเครนเจ็บ รัสเซียบุก ยุโรปจ่าย อเมริการวย ฟังดูแรงใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูตัวเลขจริง ๆ มันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ นักวิเคราะห์ของสถาบันซิปรีที่สต็อกโฮล์มถึงกับพูดว่า สงครามยูเครนทำให้ตลาดอาวุธกลับมาคึกคักเหมือนยุคสงครามเย็น และอย่าลืมครับว่า การที่สหรัฐเปิดโครงการอย่าง พี ยู อาร์ แอล ก็เหมือนการล็อกตลาด เพราะประเทศในนาโต้ต้องสั่งซื้ออาวุธตาม list ของอเมริกาเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะซื้อจากใครก็ได้ มันเลยเกิดคำถามครับว่า นี่คือความช่วยเหลือทางความมั่นคงจริง ๆ หรือคือการค้าแบบมีใบอนุญาตที่ห่อไว้ด้วยคำว่านาโตซึ่งถ้ามองในมุมเศรษฐกิจ สหรัฐกำลังชนะเกมนี้ชัดเจน ในขณะที่ยุโรปกำลังกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมยุโรปถึงเริ่มลังเลกับการช่วยยูเครน เพราะตอนสงครามเพิ่งเริ่ม ทุกประเทศในยุโรปแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า เราต้องปกป้องยูเครน เราต้องหยุดรัสเซีย แต่สองปีผ่านไปคำว่าต้องมันเริ่มกลายเป็นคำว่า อยาก แต่ไม่มีแรงแล้ว เหตุผลข้อแรกเลยครับ เศรษฐกิจยุโรปกำลังชะลอตัว เงินเฟ้อยังสูง ค่าไฟฟ้าและก๊าซก็ยังแพงกว่าก่อนสงครามหลายเท่า คนยุโรปจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่า ฉันต้องจ่ายแพงขึ้นทุกเดือน เพื่อสงครามที่ฉันไม่ได้รบ ข้อมูลจาก Pew Research ล่าสุดบอกว่า กว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของชาวยุโรป เห็นว่ารัฐบาลของตัวเองไม่ควรเพิ่มงบช่วยยูเครนอีกเลย โดยเฉพาะในเยอรมนี ฝรั่งเศสและอิตาลี ตัวเลขไม่เห็นด้วยพุ่งขึ้นเกือบ สอง เท่า เมื่อเทียบกับปีก่อน มันมีคำพูดน่าสนใจจากชาวเยอรมันคนหนึ่งให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ส เขาพูดว่า ผมเห็นใจยูเครนครับ แต่ผมเห็นบิลค่าไฟที่บ้านแล้ว ผมก็สงสารตัวเองเหมือนกัน ประโยคนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ได้เลยครับ เพราะนี่คืออารมณ์ของยุโรปในปี สองพันยี่สิบห้า เหนื่อย เหงา และเริ่มสับสนว่า เรากำลังสู้เพื่อใครกันแน่ ข้อ สอง ปัญหาการเมืองภายในประเทศ หลายประเทศในยุโรป เริ่มมีพรรคการเมืองฝ่ายขวาหรือฝ่ายประชานิยม
ที่ออกมาพูดชัดๆว่า พอเถอะ อย่าส่งเงินให้ยูเครนอีกเลย เอามาดูแลประชาชนในประเทศก่อน ฮังการีกับสโลวาเกียตอนนี้แทบจะกลายเป็นเสียงค้านในนาโต้ไปแล้ว ส่วนฝรั่งเศสกับอิตาลี ก็เริ่มมีแรงกดดันทางการเมืองภายในให้ลดบทบาทในสงคราม มันเลยเกิดภาพแบบนี้ครับ บางประเทศยังเต็มที่เหมือนเดิม เช่น อังกฤษ โปแลนด์ ฟินแลนด์ แต่บางประเทศเริ่มถอย เริ่มพูดเบาๆว่าเราช่วยได้แค่นี้นะ แล้วก็มีเรื่องการยึดทรัพย์รัสเซีย ที่อังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนี พยายามเสนอให้ใช้เงินจากทรัพย์สินรัสเซียในยุโรป เอามาช่วยยูเครนแทนงบภาษี ฟังดูดีครับ แต่กฎหมายมันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ การยึดทรัพย์ของรัฐต่างชาติ ไปใช้โดยไม่ได้ประกาศสงคราม มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย สุดท้ายโครงการนี้ก็ยังอยู่ในขั้นพูดมากกว่าทำ แล้วความช่วยเหลือจริง ๆ จากยุโรปก็ยังลดลงเหมือนเดิม ความรู้สึกของคนยุโรปตอนนี้ มันเหมือนคนที่โดนลากไปอยู่ในสงครามที่ตัวเองไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งแต่แรก จากที่เคยเห็นยูเครนเป็นเหยื่อของรัสเซีย ตอนนี้หลายคนเริ่มมองยูเครนคือ หลุมดำของงบประมาณ เพราะเท่าไหร่ก็ไม่พอ เท่าไหร่ก็ไม่จบ แล้วสิ่งที่น่ากลัวคือ เมื่อความรู้สึกแบบนี้มากขึ้น เสียงสนับสนุนทางการเมืองก็จะลดลง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่รัสเซียรออยู่ครับ เพราะรัสเซียรู้ดีว่า ยูเครนชนะไม่ได้ด้วยอาวุธอย่างเดียว แต่ต้องชนะด้วยใจของยุโรปด้วย และตอนนี้ใจของยุโรปกำลังเหนื่อยจริง ๆ
ตอนนี้สิ่งที่กำลังทำให้ยุโรปสั่นสะเทือนมากที่สุด ไม่ใช่ขีปนาวุธรัสเซียที่ตกในยูเครน แต่คือคำพูดจากโปแลนด์ครับ เพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีกลาโหมของโปแลนด์ออกมาพูดในงานประชุมความมั่นคงนาโต้ที่บรัสเซลส์ว่า ถ้ารัสเซียยังโจมตีใกล้พรมแดนโปแลนด์อีก เราจะไม่รอให้กระสุนข้ามมาก่อน เราจะโจมตีลึกทันทีคำว่าโจมตีลึกนี่ไม่ใช่คำเล่น ๆ เลยนะครับ มันแปลตรงตัวว่า โปแลนด์พร้อมจะโจมตีภายในรัสเซียถ้าถูกยั่วยุ แล้วอย่าลืมว่าโปแลนด์เป็นประเทศสมาชิกนาโต นั่นหมายความว่าถ้าโปแลนด์ปะทะกับรัสเซียโดยตรง สงครามนี้จะไม่ใช่ยูเครนอีกต่อไป แต่มันอาจกลายเป็นสงครามนาโต้ versus รัสเซียแบบเต็มรูปแบบได้เลย สิ่งนี้เลยถูกเรียกในสื่อยุโรปว่า The Red Line Moment เส้นแดงแห่งยุโรป เพราะมันคือครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่ประเทศในนาโต้ขู่จะโจมตีรัสเซียโดยตรง ทำไมโปแลนด์ถึงกล้าออกมาพูดขนาดนี้ เพราะตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมา รัสเซียส่งโดรนและขีปนาวุธหลายลูก ตกใกล้เขตชายแดนโปแลนด์ แค่ห่างไม่ถึง สิบ กิโลเมตร มีบางครั้งที่ชิ้นส่วนจรวดตกในฟาร์มของชาวบ้านจริง ๆ ด้วย ฝั่งรัสเซียอ้างว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค แต่โปแลนด์ไม่เชื่อครับ เขามองว่านี่คือการทดสอบความอดทนของนาโต แล้วสิ่งที่น่าจับตาคือ หลังจากโปแลนด์พูดคำนี้ออกมา รัฐมนตรีต่างประเทศของลิทัวเนีย เอสโตเนีย และฟินแลนด์ ก็ออกมาสนับสนุนในเชิงเดียวกัน คือพูดชัดว่ายุโรปต้องมีสิทธิ์ตอบโต้โดยตรง ถ้ารัสเซียละเมิดเส้นพรมแดนอีก ฟังดูเหมือนความกล้าหาญใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองอีกมุมมันคือจุดเปลี่ยนของยุโรป เพราะนี่อาจเป็นการปูทางสู่การขยายสงครามโดยไม่ตั้งใจ นักวิเคราะห์จาก Politico เขียนไว้ชัดเจนว่า แค่คำพูดของโปแลนด์ทำให้ทุกเมืองหลวงในยุโรป เริ่มพูดถึงคำว่า World War สาม อีกครั้ง ซึ่งมันก็ไม่เกินจริงเลยครับ เพราะตอนนี้สถานการณ์ทางทหารในยูเครนเริ่มนิ่ง แต่สถานการณ์ทางการเมืองของนาโต้กลับเริ่มร้อน ฝั่งสหรัฐเองก็ออกมาเบรกทันที โดยกระทรวงกลาโหมอเมริกาพูดชัดว่านาโต้ไม่ต้องการสงครามกับรัสเซียโดยตรง แปลเป็นภาษาคนก็คือ อย่าทำให้เราต้องเข้ารบด้วยเลย ขอแค่ขายอาวุธก็พอ แล้วคำพูดนั้นมันสะท้อนให้เห็นชัดเลยครับว่า ความเห็นของยุโรปกับอเมริกาเริ่มไม่ตรงกันแล้ว ฝั่งยุโรปบางประเทศรู้สึกว่าต้องแสดงความแข็งแกร่ง เพราะอยู่ใกล้รัสเซียเกินไป แต่ฝั่งอเมริกาอยากควบคุมเกม ไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนกลายเป็นสงครามโลก เพราะตอนนี้สหรัฐเองก็มีความตึงเครียดกับจีนในทะเลจีนใต้ด้วย นี่แหละครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า เพราะมันอาจเป็นครั้งแรกที่นาโต้กำลังไม่พูดเสียงเดียวกัน และคำถามที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ในยุโรปตอนนี้คือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ อเมริกาจะมาช่วยเราจริงไหม
พอเราเข้าใจความรู้สึกยุโรปเหนื่อยแล้ว ก็ต้องมาดูภาพใหญ่ของเกมทางยุทธศาสตร์กันครับ สหรัฐตอนนี้กำลังใช้ยูเครนเป็นแนวกันชน หรือ buffer zone ระหว่างนาโต้กับรัสเซีย แต่ไม่ได้จบแค่นั้น พวกเขาก็ใช้ยุโรปเป็นตลาดอาวุธขนาดใหญ่ เพื่อเสริมกำลังให้พันธมิตร และให้บริษัทอาวุธของตัวเองได้กำไรไปพร้อมกัน ตัวอย่างชัดๆ คือการเข้าร่วมนาโต้ของสวีเดนและฟินแลนด์ทำให้สหรัฐมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นในยุโรปเหนือ เพราะพวกเขาเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีหลักให้ทั้ง Eastern Sentry และ European Sky Shield Eastern Sentry เป็นโครงการเพิ่มความเข้มแข็งทางอากาศทางทะเลและภาคพื้น ตามแนวชายแดนตะวันออก European Sky Shield เป็นโซนป้องกันขีปนาวุธและโดรนในยุโรป ทั้งสองโปรเจกต์นี้อเมริกาเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีหลักทั้งหมด มุมมองเชิงวิเคราะห์ครับ ถ้ายุโรปยังพึ่งพาอาวุธและเทคโนโลยีจากอเมริกามากเกินไป สิ่งที่เสียไปคือความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic autonomy ฝรั่งเศสกับเยอรมนีเริ่มตระหนักเรื่องนี้แล้ว เลยพูดถึงความจำเป็นที่จะต้องมีกองทัพยุโรปของตัวเอง เพื่อป้องกันตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งสหรัฐตลอดเวลา สรุปง่ายๆครับ สถานการณ์ตอนนี้คือ ยุโรปแตกเสียง อเมริการวยขึ้น และรัสเซียยังไม่ถอย เกมนี้ยังยาวครับ ทุกฝ่ายกำลังเล่นหมากทางยุทธศาสตร์อย่างระมัดระวัง และใครจะได้ใครจะเสียต้องติดตามกันต่อไป
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด สงครามยูเครนตอนนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องรัสเซียกับยูเครน แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนความขัดแย้งระหว่างสองวิธีคิดครับ ฝั่งแรกคือโลกที่เชื่อว่า ความมั่นคงต้องพึ่งมหาอำนาจ นั่นคือ NATO อเมริกา ฝั่งที่สองคือ โลกที่อยากพึ่งตัวเอง ยุโรปที่อยากเป็นกลางและอยากรักษาความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง แล้วถ้ายุโรปเริ่มแตกเสียงแบบนี้ คำถามก็คืออเมริกาจะยังเป็นผู้นำที่ทุกคนไว้ใจได้จริงๆไหม หรือว่านี่คือช่วงเวลาที่ยุโรปต้องโตขึ้น และเริ่มปกป้องตัวเองจริง ๆ โดยไม่พึ่งมหาอำนาจอื่น มุมมองส่วนตัวของผมเกมนี้ยังอีกยาวครับ ใครจะได้ใครจะเสียต้องจับตาทุกการเคลื่อนไหว และสิ่งที่แน่นอนที่สุดตอนนี้คือ ทุกฝ่ายกำลังเล่นเกมยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน และมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และชีวิตจริง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ติดตามด้วยนะครับ แล้วฝากคอมเมนต์ไว้เลยว่า คุณคิดว่าสหรัฐช่วยยุโรปจริง ๆ หรือแค่ใช้สงครามนี้ทำกำไร ผมรออ่านความเห็นของทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป